ทุกคนช่วยตั้งชื่อสมาชิกใหม่สองตัวนี้ให้ผมหน่อยสิ
วันนี้ผมมาเปิดตัวสมาชิกใหม่ เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่มันอาหารเต่านี่ว่า
มามามาเปิดตัวจริงๆและนี่
มองเผินๆผ่านๆทุกคนอาจจะคิดว่าน้องเป็นซูคาต้า
แต่ no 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 ไม่ใช่นะจ๊ะ
นี่คือเต่าเฮอร์แมนส์หรือเฮอร์มานี่นั่นเองสายพันธุ์เนี่ยเขาจะไม่ได้ตัวใหญ่เท่ากะละมังเหมือนซูคาต้านะโตได้มากสุดแค่ประมาณ
คือ เขา
สิบห้าถึงยี่สิบแปดเซนติเมตรเท่านั้น แล้วแบบมันงับอะไรเนี่ย
บอกเลยว่าเจ้าน้องคนนี้ตอนมองครั้งแรกยังไม่ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่
แต่ตอนไปเลือกที่ God of Zoo คือน้องไล่ตามนิ้วผมตลอดเลย ก็เลยต้องพากลับมาบ้านด้วย สรุปทุกวันนี้มันก็ยังชอบงับนิ้วอยู่ <laughs> เราก็ต้องค่อยๆสอนให้น้องรู้นะว่านิ้วเราน่ะไม่ใช่อาหาร คือสิ่งที่น้องควรจะกินน่ะมันเป็นอาหารเม็ดไง เราก็เอาเศษอาหารเม็ดเนี่ยมาเกาะที่นิ้วแบบนี้นะให้น้องฝึกกิน จะได้รู้ว่ากินอาหารเม็ดน่ะมันเป็นยังไงนี่แน่จับไม่ได้หรอก <laughs> อ่ะล่าสุดแกล้งลูกเต่าแล้วหนึ่งก็มันสนุกอ่ะ <laughs> เอาจะไปไหนเดี๋ยวก็ตกโต๊ะหรอกโอเคอยู่เฉยๆนะหนูเอางับต่อ คือวันๆหนูก็จะอยู่แค่นี้ใช่ไหมลูก เมื่อยคอไหมเดี๋ยวซื้อยานวดให้
และอาหารกองอยู่พื้นก็ไม่กินนะ
อ่ะล่าสุดคือต้องมานั่งป้อนอาหารลูกเต่าแล้ว
งง
แล้วทำไมไม่กินอันที่มันกองอยู่ที่พื้นแล้ว <laughs> ปวดหัว อันนี้เป็นไงลอยฟ้ากินไปเลย advance มาก
เห็นลูกเต่ากินเก่งแบบนี้ผมก็โล่งใจละ
โตมาแข็งแรงแน่นอนเพื่อสุขภาพที่ดีระยะยาวนะ
และ
ผมเลือกใช้อาหารเต่ามาสุรีน้องจะได้แข็งแรงไม่ป่วยง่าย อีกอย่างคือต้องชื่นชม God of Zoo นะ ลูกเต่าคือแข็งแรงกินเก่งทุกตัวเลยอะพอรับกลับมาอยู่บ้านก็คือกินต่อไม่รอแล้วนะ
ว่าแต่เจ้าสองตัวนี้ชื่ออะไรดี
พิมพ์บอกในคอมเมนต์กันหน่อยนะทุกคนเต่าซ่ามหาประลัยสกรูด
เต่าซ่ามหา